ไอพี่ดีพี่แซมมาเลือกหน้ากากเหรอวะเหมาะกับหน้าพี่นั่นน่ะ
ไม่ใช่อันนี้เกิบ อ๋อ ส้นตีนนะครับผมส้นตีนล้วนๆครับตรงนั้นนะครับคุณเห็นผมเป็นหน้าส้นตีนขนาดนั้นเลยครับ
สวีดาสวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel วันนี้เรามาอยู่กับเกม GTA V ออนไลน์บอแมนโลเพนะครับผมวันนี้มาเล่นออนไลน์กับเพื่อนๆเทพแซมเทพฟุกแล้วก็เทพน้องปังนะครับผมชวนเพื่อนๆมาเพื่อมาทำภารกิจในออนไลน์นะครับหาความสนุกกันแต่วันนี้ผมจะมาในคติพจน์ที่แบบว่าเป็นคนดีช่วยเหลือผู้อื่นตามรอยโบบาเฟสผู้ใดละบันโบบาเฟสคือไผ่นะครับถ้าใครเป็นแฟน Star Wars จะรู้จักโบบาเฟสดีซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับในจักรวาลของ Star Wars รับชมได้ใน Disney Plus Hotstar ณวันนี้นะครับสามารถรับชมได้แล้วนะฮะลุงจะทำภารกิจเป็นคนดีในเกมที่แบบว่าคนดีนั้นอยู่ยากอย่าง GTA ได้หรือเปล่าจะสนุกอะไรไงกันบ้างไม่เสียเวลาในการพูดคุยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
Let's go.
ไปเอาได้เวลาออกทำภารกิจ
Go to the meeting point.
เจอตำแหน่งแล้วครับไปเลยพี่
ไปด้วย
นำเลยนำเลยนำเลย
สตาร์ทรถ
นะโมตัสสะ
คนละน้ำ
เอ้ย
อ๋อคนละน้ำ
คนละนำนั่นน่ะน้ำสวดที่อยู่สถานีนะ
ไอ้ตำรวจ
นั่นมันตำรวจ
เย้ย
ต้องสีเขียวต้องสีเขียวต้องสีเขียวแซมรถจมน้ำแล้วนะ
ตัวสีเหลือง
เงิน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 
ไม่เป็นไร เราไม่ได้ใช้แล้วล่ะ
ไป
เราไม่ได้ใช้
โอ้โห พี่แสบแม่งกระโดดแม่งก็รู้ไม่ใช่ นี่สปีดโบ๊ทไม่ใช่สปีดโบ๊ทสกูตเตอร์
เจ็ตสกีไม่ใช่เหรอ
สเก็ตสกีรู้ซะเลยว่ากูบ้านนอก
อยู่กรุงเทพมาโดนใช่ป่ะ
เออใช่พอดีว่าอยู่เทพมาโดน
<laughs>
ด้วยความที่ผมเนี่ยอยู่ห้วยขวางมาดนเติบ
เติมเนี่ย
เออ ผมอยู่กรุงเทพมาเป็นจำนวนมากเขา
เฮ้ยทำไมมีอะไรอ่ะโอ้อะไรวะน่ะ
โอ้ยทำไมฮอโอ้โหเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อ๋อเนี่ยที่มีปืนมาให้พ่อไอ้ผลนี้ปะ
เดี๋ยวนะ
ให้เราทำอะไรเนี่ย
ใช่
โอเค
ให้เรา
กูโดนจอด กูจมน้ำมาเนี่ย
จอดที่นี่
ยันเก้พุ่งมาเลยเก้จะหายใจความหมดอุ้ยหัวกู หัวมันอยู่บนบ่าปะเนี่ยไอ้จิบ่าเอ้ยดูว่าตายห่าไปแล้ว
จอดแบบโปร
โอ้ขึ้นเหนือไปเนี่ยขึ้นเหนือไป อุ้ยลูก
เอางี้เลยเหรอเอางี้เลยเหรอ
ยิงยิง
ยิงเหรอเอ๊ะแป๊บ
ยิง
ยิง
นึง
ทำไมไม่ได้สเตลอ่ะ
ยิง
ยิงยิงยิง
ยิงยิง
ยิงอ่ะ
อุ้ยคอแตกคอแตก
โอ้ยโอ้ย
ตาย
คอแตก
ซ้ำให้เพื่อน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 
มีเฮลิคอปเตอร์มา
เฮลิคอปเตอร์
ไหนลูกหวังจะเป็นคนดีวะ
ฮะยังใครดีดีเดออะไรกัน
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
มาสวยเฮลิคอปเตอร์หน่อย
ได้ครับโป้ง โป้งเดี๋ยวนี่ก่อนโป้ง เอาเฮ้ยล่วง โป้ง หัวหน้าสวัสดีครับ
อ้าว เดี๋ยว ใคร ฆ่า ตัวประกัน อย่าบอกว่า RPG ดอกเมื่อกี้นะ
จะเหลือเหรอ ตัวประกันมันอยู่ในกระท่อม
โอ้ยบ้าดีเดือด
มันอยู่ในกระ
ต่อหน้าต่อตาเลยครับ RPG ครับเจ๊เสื้อแดงครับยืนถือ RPG สีชมพูเห็นเลย
ก็มันจะได้เคลียร์แล้ว
โอ้โหเร็วไหมล่ะจบเลย
เรียบร้อยจบเลยตัวประกันกู
RPG RPG ยิงใส่เลย
อ๋อยิงเลยเห็นแล้วยิงเลยยิงเลยเขาเห็นเราแล้ว สวย ข้างล่างระวังยิงว่าตำรวจยิงว่าตำรวจ
โอม
แล้วดูยังไงว่าตัวไหนตำรวจอ่ะ
พง พง พง
ตัวประกันอยู่ในบ้านตัวประกันอยู่ในบ้าน
พง
ตัวไหนถือปืนอะไรยิง
ความ
อ๋อ
มันให้หมด
แม่นยำ
เมื่อกี้หนูยิงบ้านบึ้มเลยสินะ
ความแม่นยำ ใช่แล้ว
ใช่เต็มบ้านเลยเมื่อกี้
<laughs>
ยิงเข้าหัว ยิงเข้าหัว
เออ
แม่นแม่น อดีตนักฆ่า
เป็นอย่างเจ็บ
อดีตนักฆ่าไอ้หัวอะไรย่องหยองเลยกี้เนี่ยเหลืองผ่านหัวไป อดีตนักฆ่า
หนูหามุมยิงอยู่
โอ้ย
อดีตนักฆ่า ยายนี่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 หมด
มันมีอยู่หลัง
ผมเองผมเอง
เรียบร้อย
บ้าน
มีอีกแล้วเอาอยู่ในพุ่มไม้อยู่ในพุ่มไม้หมอเห็นตัว
หลังบ้านหลังบ้าน
โอเคเรียบร้อย
เอ๊ะ
ไปหมด
เฮ้ย
โอ้ยลุงบอกเฮ้ยเฮ้ยตกใจเบิดบางหันบางไห้กิ๊กบาสุก้าเขามากูแตกไม่บางหัน
เฮ้ย เฮ้ย
กูตายคาบ้านเลยเนี่ย บอเสือใจหนาตาจังสี่แล้วบางหันกูเจออะไรอยู่หมูมันความสีทอง แม่นบอกอย่าบอกน้ำกูนี่อะไรมันนี่ไม่นี่อะไรมากันเนี่ย
เฮ้ยเรือมาจากไหน
ขอโทษ
เฮ้ยเอาเลย
ไม่ได้
เรือ
ตำรวจ
ตั้งใจ
มาจากไหน
อ๋อเรือเจ้าหน้าที่
เรือตำรวจ
มา
อ๋อ
โอ้ย
ไม่ตกใจคิดว่าเราเป็นตำรวจหรือเปล่า
ไปจากที่นี่
Get out of here
ไปด้วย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 
<laughs> เขาขึ้นไปบนบกแล้ว
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย โอ้โห
สะเทินน้ำสะเทินบก
เกือบแล้วเกือบแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค อย่านะอย่าเหินนะ
อย่านะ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 โอ
ถามเลย้ว่าห้ามได้ที่ไหน
เสียงตาย
ถ้าคอหักแล้ว ตาย
โอ้
Cop, I'm helping Lester. Have you done it?
นึกว่าตำรวจ
Has he done it?
นี่ไงเครื่องนี่เอาไปนี่ โอ้
Oh, I don't have the specific stated frequency here.
power bank นี่อัน นี้บ่ต้องการแล้วโทรศัพท์เสียไปแล้วบ่ต้องใส่แล้วแหมเอามาเฮ็ดหยัง
Convenient. I've got some tools. Come on.
มานี่
Let's go meet you back at your place.
มานี่เลย
And don't worry, the transponder is ready for the job.
ไปพวกนาย ไปได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงฉันจัดการมันเอง แล้วก็รับคำสั่งงานต่อไป
เสียงเจ๊แปลกๆว่ะ เจ๊ไม่สบายเหรอ
เราต้องฆ่ามันเพื่อเอารถแน่ๆเลย
พี่ ผมขออนุญาตนะครับทุกท่านครับตามรอยลูกพี่ผมลูกพี่โบบ้าผมแล้วพี่จะฆ่าใครฆ่าอะไรผมขออนุญาตเป็นคนดีสักแป๊บหนึ่งได้ไหม
โมบ้าเหรอ
โบบ้าเฟสพี่ได้ดูยัง
ไม่มีใครรู้เลย
โมบ้า
ใช่รู้จักไหม
ที่ไหนอะ
แล้วเขาคือใครอ่ะ
ฮะ
ดูแล้วดูแล้วดูแล้วแล้ว
โบบ้าเฟสอะนะ
ใช่
<laughs> กูก็เลยงงเลย
ไอตัวนั่นแหม่ ในซีรีส์อ่ะในซีรีส์อ่ะสตาร์ลอร์ดนั่นน่ะ
สตาร์บอมันสตาร์หลอดแล้วล่ะ พี่
หืม
สนใจไปเข้าแวะก่อนจะไปฆ่าคนแวะดูดิสนีย์พลัสสักหน่อยไหม นี่พลัสสตาร์
โอ้โห
เฮ้ย
ไทยอ่ะหน่อยนะ
ผมมีผมซื้อไปแล้ว
ฮะ ถือเหรออย่าลืมไปดูนะไปดูนะพี่อาจจะเปลี่ยนใจไม่อยากฆ่าก็อาจจะเดินผ่านเข้าไปเลยก็ได้เนี่ย
ได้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 
เดินผ่านไปเลยก็ได้
โอ้โหดู
โอ้ยโอ้ย
ไอพี่เอางี้ดีกว่าผมไปเจรจาให้ก็ได้พี่ผมคุยให้
เรียบร้อย มีคนตาย
คนดีที่โลก
ได้เจรจา
ลืม
คนดีที่โลกลืม
กูยังไม่จะได้เอ้ยปากจะค้ำอยู่ก็ได้เนาะโอ้ยมาเจรจาได้ดูดิ
อ่ะเดี๋ยวจะให้ลุงเดินเข้าไปเจรจากับมัน
เออเราใช้แผนปฏิประนอมอ่ะเอ้ยไปแผนเจรจาเอาดิ
ลุงเดิน ไปคุยเลยอ่ะเดินไป
ยกมือด้วยนะยกมือไปด้วยนะ
พี่คุยเองพี่คุยเอง
เดี๋ยวเก็บปืนก่อนดิ
ฮะ
เก็บปืนสิเจรจายังไง
กดแท็บเก็บปืนก่อน
เอาแกปืน
เออไป
เดี๋ยวผมเจรจาเอง
อ่ะ
เมื่อกี้ใครทำกูเพื่อนมึงใช่ไหมเพื่อนมึงกูจำได้เวนมานี่กูปืนพกเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปลี่ยนปืนแป๊บนึงเจรจาพี่ผมคุยแล้วพี่มันไม่คุยกับผมอ่ะพี่เอามาเลยเอามาเลย
เก็บปืน โอ้โห
เออมัน
เนี่ยวิถีคนดีวิถีคนดี
ถูกต้องถูกต้องมันต้องคุย ด้วยลูกปืน
นี่โมบ้าเฟสโมบ้าเฟสไปละมึงนี่ยิงเข้าเฟสมึงเลยเนี่ย
ผมว่าเป็น
นี่
ถูกต้องถูกต้องมันต้องคุยมันต้องยิงด้วยลูกป
โอ้ยโอ้ยระเบิดื
เฮ้ยเฮ้ย
น
ใครระเบิดใคร
เฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดไทย
ระเบิด
ตาย
เจรจาด้วยลูกปืน
ตายซะ
ตาย
ตายไปซะ
ตาย
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะครับ ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคร
โอ้แทนเพื่อนั
บมันทำอะไรกัน
โอ้ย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 
โอ้ยหลบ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 
เอา
โอ้
ช่วยด้วย
เดี๋ยวพี่เอื้อลวกเอาไงดีวะไงดีวะไงดีวะเพื่อน
โอ้ยเกือบ
อุ้ย
เติมก่อนนะครับ
ไม่ไหว
เกือบ
เติมก่อนนะครับ
ไม่ไหวแล้วนะไม่เอ้าแล้วปังแล้ว
บอกไงครับ
ผมกำลังขึ้นข้างบนสุดพี่
โอ้
ครับผม
อุ้ยบนราคาเพียบเลย
ฝั่งตรงข้ามมันยิง
โอ้ยราคาอุ้ยกับตาย
กินขนมไม่ลงกินขนม
ซ้ำมาก่อนซ้ำมาก่อนซ้ำมาก่อนนี่ตายไปแล้วมึง ถังขยะ
ได้ไหม
เอ้ยตายตายตายอีกหนึ่งเหลือตัวไกล
โอเค
ตรงบันไดตรงบันไดตรงบันได
นี่เนี่ยมึงเจอแลมโบ้หน่อยดิ
สวย
เออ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 เรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวผมกลับไปเอารถตู้ผมกลับไปเอารถตู้
คันนี้เหรอ
จอดเลยครับพี่ครับข้างๆรถตู้ดำเลยครับ
ครับผม
แล้วก็หน้าที่พี่ลุงอะสิ
สวยครับ มาแล้วผมเอง เปิดไปเลย นั่นแหละเปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้
เปิด
จอฟ้าจอฟ้าสายแดง
เฮ้ย ถ
หรือถอดนี่
อด เครื่อง
เซิร์ฟนี่เซิร์ฟนี่
เซิร์ฟเยอร์
นี่ต้องย้ายต้องย้าย มับ
โจ๊ะ
ฮึบ
หืม
เรียบร้อย
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ว่าก็เอาไปทั้งสองกันแหละ
บอกให้รอปะ
Get in the back van นี่ไงนี่
Leave the area
the area
เราล่อเราออกมาล่อเหรอ
น่าจะใช่
อืม
น่าจะใช่
อ๋อน่าจะใช่
โอเคโอเคโอเคผมขึ้นตำแหน่งละเทคนี่ผมต้องไปตำแหน่ง โอเคพี่ล่อไปเลยพี่ กำลังไปกำลังไป
เอ้ยโหโหโห
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมโอ้โหมีรถพวกมันไม่โผล่ตรงหน้าผมด้วยคันนึงเกือบแล้วอยู่ดีไม่ขึ้นตรงหน้าเลย
พี่อย่าไปใกล้พี่ลุง
ไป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 
ไม่ใกล้ไม่ใกล้ไม่ได้ใกล้เลยอยู่ดีมันขึ้นจุดตรงหน้าพี่เลย
ไม่ใช่พี่เจมอะไปใกล้ไงแล้วมันสปอนไอ้นี่ใส่หน้าไง
ไม่ถึงไปถึงพี่แซม
อ๋อ ไปแล้วค่ะ
อ่า
มีคนไล่ยิงผมจากข้างหลัง มันตามเราผมมา มันรู้แล้วว่าผมนั้นขโมยของมันมา ไปเลยเด้อ ไปแล้วซิกแซกซิกแซกนี่นี่นี่
มันไม่ตามมาวะ
ถึงเป้าหมายจะถึงเป้าหมายแล้ว
หาย
ว้ายมาตัดหน้าทำไม
เหมือนมันหลุด area แล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ
โอเค
เอาเลยปัง โอ้โห
จอดแล้วมาจอดแล้ว
เออ
สวย
นี่ครับเจ
ข้างหน้ามี
What you got for me?
นี่ครับเจ เป็นไงครับ
อือ
นี่เซิร์ฟเวอร์นี้ผมใส่มาพร้อมครับ
I could use some hardware like
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราอ่ะกำลังขโมยเซิร์ฟเวอร์
มือเบลเลิด
เพื่อไปปล้นธนาคาร
I'll case it up, get the interface ready.
ถูกต้อง
Hey, if I
ไม่มีใคร
ไม่มีใคร
don't see you
รู้เลย
รู้เลย
before the job, I should say,
อ่า
เราระเบิด
try not to fuck it up, all right?
ภารกิจเราแนบเนียนซะขนาดนี้
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
ใช่
เขาบอกว่าให้ผมรอให้พวกพี่ทำลายรถตู้สีดำ
เดทรอยอ่ะโอเค
แล้ว
ทำลายรถตู้พี่ทำลายรถตู้ทำลายหลักฐาน
โอ้ยลูกเดียวก็พอ
ทำลายหลักฐานเลยทุกคน นี่ยิงเก๊กรอที่นี่แหละเรียบร้อย
เฟล
เฮ้ยตาปลือซะด้วย เรียกว่าอีจะถามพวกนี้ดูจริงว่าจะตั้งคำถามถามพวกแต่กูถามไปถามมาเดี๋ยวคนไม่ได้ดูเขาจะหาว่า spoil นะเฮ้ยคำถามนี้จะได้ โบบาเฟสเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนี่เป็นไง
เม เมโกอีโต
โบบ้าเฟสเป็นผู้ชายผู้หญิง
เห็น
อ่า
เป็นไง
ขอใช้ตัวช่วยเพิ่มครับ
จะช่วยนะ
คือโอ้โหมันยากมากเลยอ่ะจริงๆ
ร่างกายเขากำยำกำยำหัวโล้นนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเดี๋ยวเรื่อง
ผมขอเลือก กับ
เอ่อ
ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงชายผู้หญิง
ผู้หญิงแน่นอนผู้หญิงแน่นอน
ผู้หญิง ผู้หญิงผู้หญิงผมตอบเลยผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
ชิบหายเอ้ยนี่พวกพี่ควรไปดูจริงๆนะเอาจริงจะได้รู้เรื่องทีไปดูซะ <laughs> ดูโปสเตอร์ก็รู้เรื่องแล้วล่ะจริงไม่จำเป็นต้องไปดูในเรื่องหรอกโปสเตอร์ก็เห็นอยู่
อาจจะหลักหัก หักเหลี่ยมโหดก็ได้นะลุงใครจะไปรู้
อ๋อ
ว่าแต่พระเอกนี่ผมสั้นผมยาว
จะเป็น ผมสั้นหัวโล้นเลย
เฮ้ยไม่ใช่ผมยาว
เอาเหรอ
พี่แซมไปดูเรื่องไหนมาวะ
พี่ไปดูแล้วค่อยมาฝอยกันดีกว่า คุยกันหลังดูดีกว่าจะได้รู้เรื่องกันวันนี้ผมกับเพื่อนๆขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้า part หน้าอย่าลืมกินไก่พี่เราจะพูดประโยคเดิมดีวะตอนนี้มันก็เป็นเกาแล้วเปลี่ยนดีไหมวะ
ปวดขาจี๊ดขึ้นมาเลย
โอเคครับยังไงผมก็ขอตัวลาไปก่อนจบภารกิจของคนดีโอ้ยไม่ได้ตัดหนามากันขอตัวไปดูซีรีส์นะครับ The Book of Boba Fett ที่ Disney Plus Hotstar ก่อนด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับโอ้โหได้น้ำดากตำรวจมาเต็มเลยโอ้ย